สวัสดีพี่น้อง FC ที่น่ารักเช่นเคย FC เก่า FC ใหม่นะคะ พี่น้องจ๋า ใครที่มาแล้วพี่ใจยังไม่ไปก็ต้องรอนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะพี่ใจกลับไปหาเนาะพี่จะพามาสรุป 5 ลาวของวันที่ 16 กันนะคะเพื่อนจ๋า สำหรับวันที่ 16 เนาะเดี๋ยวพี่ใจก็ก่อนจะไปต่อวัน 17 เรามาสรุปกันก็ ฟังคำเตือนก่อนค่ะเพื่อนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อนจ๋า โอเคเรามาสรุปกันเลยพี่น้องก็จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะจะต้องเป็นเวลาของคุณยายเขาชอบล้างจานตอนที่มาทำทุกทีเลยค่ะเพื่อนๆเนาะโอเคเรามาสรุปกันเลยค่ะลาวสตาร์นะคะผลที่ออก82475นะคะเพื่อนๆ24มาในชุดรวมนะคะในเด่นรวมนะมาทั้งคู่เลย24นะคะเพื่อนจ๋า824มาในตาราง3ตัวนะคะ อันนี้คือ ชุดตารางนะคะแตกนะคะ ตาราง3ตัวนะคะแล้วก็ในชุดรวมส่วน อันนี้เด่นวิ่งรูดจับมาผิดพี่น้องขอโทษขออภัยจับ ผิดสูตรมาขอโทษนะคะเพื่อนๆลักสำหรับ57ก็ไม่มีเนาะ75นะคะเพื่อน75ถ้าใครดูในตารางก็จะตัวนี้นะ นะคะเพื่อน สำหรับลาวสามัคคีค่ะเพื่อนจ๋าผลที่ออก32893นะคะ328มีไหม28มี8กับ3พี่ใจบอกเลยว่า อย่าทิ้งนะเขาชอบมาด้วยกันนะคะ28มานะคะในตารางก็มีนะคะ ตารางมี328นะ3 2แล้วก็8นะคะไปกองอยู่ในตารางหมดเลยอันนี้ก็ตารางนะคะเพื่อนๆตารางแตก3ตัวนะคะ เนาะแล้วก็28ชุดรวมแล้วก็ ในเด่นวิ่งรูดนะคะแล้วก็9339มีไหมเอ่ย39ไม่มีมีในตารางค่ะเพื่อน39 39ก็ตารางนะ แต่ว่าได้เด่นรูดอันนี้2เด้งเลยถ้าใครเอา3กับ8เพราะพี่ใจบอกว่าถ้าเกิดเอา คู่กันนะคะเพื่อนก็จะได้เนี่ย2เด้งเลยนะ คะสำหรับลาว VIP ไปต่อกันเลยลาว VIP บนที่ออก35443นะคะ4334มีนะคะ43ก็มาตรงๆ34ก็เป็นตัวกลับก็มานะคะเพื่อนจ๋า354ตารางมีแน่นอน3มาอีกแล้ว5 4นะคะกี่เด้งแล้วเนี่ย3 4 5เนี่ย นะคะ54ก็มาเนาะ354ตารางนะคะเพื่อน ตารางนะคะ3ตัวแล้วก็ชุดรวมด้วยนะ ถ้าชุดรวมไม่มีมีตารางเนาะจะมีตรง43นะคะเพื่อน43แล้วก็ชุดเด่นนะคะชุดเด่นวิ่งรูดก็เข้าคู่กันเลยเพราะพี่ใจบอกว่าให้ระวังนะไอตัวสีแดงห้อยๆเนี่ยเขาชอบมาด้วยกันนะคะ ก็มาจริงๆนะไม่ผิดพลาดเลยนะคะเพื่อนจ๋าเราไปต่อของสามัคคี VIP นะคะสามัคคี VIP 035นะคะ3ตัวผลที่ออกนะ10นะคะ10ก็ข้างล่าง10 3ตัวในตารางค่ะเพื่อนจ๋าอันนี้ก็ตาราง นะคะแล้วก็วิ่งรูดนะคะเพื่อนจ๋าวิ่งรูดนะ ก็ได้วิ่งรูด10นะในตารางด้วยแล้วก็วิ่งรูด1นะคะเพื่อน แล้วก็035 035 035ตารางแตกอีกแล้ว อันนี้ก็ตารางนะคะ ตาราง3ตัวนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็วิ่งรูดนะคะวิ่งรูดด้วยนะคะวิ่งรูด1เนาะ อันนี้รูดนะคะ1นะ1ลิ้นพันกันไปถึงไหนแล้วสตาร์ VIP เพื่อนๆจ๋าสตาร์ VIP ก็หยิบผิดมาอีกแล้วเสียดายจังเลยเนาะ นะคะแทนที่จะเอา12พี่ใจก็เลือก02นะคะเพื่อคิดไป2สูตรนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดเนาะ โอเค17นะคะ017ค่ะ017พี่ใจก็ไม่อยากจะพูดไปมากเดี๋ยวหาว่าไปเอาเมคมาเพราะว่าพี่ใจเขียนไว้ให้อยู่ว่าถ้าเกิด4กับ7เนี่ยจะเลือกใครจะเลือก ถ้าใครชอบตัวไหนก็คงจะได้เหมือนกันนะคะเพื่อน17พี่จะไม่มีเด่นเนาะแต่ว่ามี7วิ่งรูดนะคะ31ค่ะเพื่อน31ก็มาในชุดรวมเนาะ อันนี้มาในชุดรวมนะคะ31นะ ชุดรวมเข้าเลยนะคะเพื่อนนะคะ3ก็มานะคะเพื่อน เนาะ ก็ส่วน017ก็อยู่ในตารางแล้วก็แต่ว่าชุดรวมไม่มีมีแต่741เนาะมีพี่ใจมีอันนั้น โอเคค่ะ1727นู่น ไปต่อของวันที่17กันเลยค่ะเพื่อนจ๋าวันที่17พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่0 2 3 3กับ8อย่าลืมอย่าทิ้งเขานะคะเพราะว่าเขาชอบมาด้วยกันนะ อ่ะโอเคพี่ใจก็ยังไม่ได้เขียนตรงนี้ให้เนาะ พี่ใจจะเขียนห้อยไว้นะคะเพื่อน เพื่อว่าให้เอาไปจับคู่หรือว่า เอา ไปรูดนะคะ เพราะว่าผลงานแต่ละอันดูแล้วย้อนไปเขาจะชอบมาด้วยกันนะพี่ใจก็จับให้ตัวเด่นตัวเจาะนะเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชื่นชอบที่พี่ใจเจาะให้ก็สามารถเลือกเอาได้พี่ใจก็วางตัวเด่นๆมาให้ไปแล้วนะคะเพื่อนจ๋าส่วนวิ่งรูดกำลังวันก็มีผลนะเพื่อนมีผลนะคะมีผลที่จะเอาไปจับคู่กันได้เลยนะคะเพื่อนก็โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ขอบคุณสำหรับทุกเลิฟทุกไลค์ทุกการติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อนจ๋าขอให้ทุกท่านมีความสุข ปราศจากโรคภัยแล้วก็มีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันและตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ